เฮ้ยไม่ใช่แล้วโดนเกรียน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยวิ่งเฮ้ยเขาบอกให้เราวิ่ง <laughs> แล้วผมวิ่งสวน ผมวิ่งสวน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ในวันนี้นะครับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Jollibee นะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องโดยย่อของเกมนี้เนี่ยก็คือตัวละครเราเนี่ยแหละที่เราเล่นเนี่ยเป็นนักกินจุหรือว่านักกินนั่นเองนะครับทุกคนแล้วซึ่ง เอ่อตัวเราอ่ะได้รับคำท้ามาจากร้านนี้นะฮะไอ้ Jollibee เนี่ยให้มากินอาหารที่ร้านเขานะฮะ แต่ซึ่งผมคิดว่าเราไม่น่าได้มากินปกติแน่ว่ะทุกคน มันน่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง <laughs> ทุกคนดูคือดูดูจากไอ้รูปโปสเตอร์หน้าร้านมันยังดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย <laughs> เอาโอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเรื่องราวในเกมนี้มันจะเป็นยังไงตัวเราเนี่ย จะได้มาแข่งกินจุอย่างแบบว่าสบายใจหรือเปล่านะฮะมันจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะทุกคนไปฮะ โอเคฮะอันนี้เริ่มแล้ว โอเคด้านบนเขาก็มีการสอนเล่นอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ โอ้ยโอเคอันนี้น่าจะเป็นรถเรานะที่เราขับมากด E ได้ อ่าอันนี้มันเป็นรถเอ่อจากพ่อของฉันเองโอแมนนะฮะ อ่าเขาเนี่ยได้ส่งฉันมาเพื่อที่จะสำเร็จในการแข่งกินครั้งนี้เออเนี่ยตามที่ผมบอกเลยนะฮะ เหมือนตัวเราเป็นนักกินจุอะไรเงี้ยเออไม่รู้ถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำให้แน่ใจว่าฉันจะชนะรายการนี้ก่อนที่จะกลับบ้านโอเค แหมเฮ้ยแล้วไหนอะครับโอ้โหไอ้ร้านนี้อุตส่าห์ท้าเรามา ต้องมีการต้อนรับหน่อย เฮ้ย ทำไมมันดูแปลกๆทำไมรู้สึกมันไม่มีคนอยู่ที่ร้านนี้เลย โอเคเดี๋ยวเป็นว่า ลองไปเช็คในร้านอุ้ยมีเบอร์เกอร์ด้วยนะฮะ อ๋อโอเคฮะเหมือนเอ่อภารกิจหลักเกมนี้ก็คือต้องเก็บเบอร์เกอร์ให้ครบสิบห้าชิ้น โอเคก็ชิวๆนี่หว่า โอเคฮะกินกินกิน <laughs> แล้วเดี๋ยวนะ ประเด็นคือ มันไม่มีคนมาต้อนรับเราหน่อยเหรอ โอ้โหมาเป็นรายการทั้งทีอะไรเนี่ย ประตูเนี่ยมันถูกล็อกเอ่อหรือว่าโดนขวางสิ่งกีดขวางอะไรสักอย่างด้านในอะฮะ โอเค ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ โอเคตอนนี้เราได้เบอร์เกอร์มาห้าชิ้นเอ้ยเขาบอกว่าประตูบางบางบานปลดล็อกแล้ว ไม่แน่ใจประตูอะไรนะฮะ ตรงนี้มีกระดาษโน้ตเขียนไว้ด้วยนะฮะ สวัสดีผู้เข้าแข่งขันยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันกินประจำปีของพวกเราแต่ละห้องเนี่ยมีเบอร์เกอร์ไม่กี่ชุดรอคุณอยู่ แล้วก็รอ ให้คุณไปกินอะฮะแล้วก็อย่าลืมรีบๆกินเข้าล่ะรางวัลกำลังรอคุณอยู่ สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้อ่าฮะ ก็คือน่าจะเป็นใบที่เขียนถึงเรานะฮะ ใบนักกิน โอเคแต่ซึ่ง ตอนนี้มันไม่มีประตูไหนเข้าได้ยกเว้นประตูนี้นะฮะเราไปกันต่อเลย มีโน้ตเขียนข้างๆตรงนี้กันหนึ่ง อ๋อโอเคกินเบอร์เกอร์ห้าอันเพื่อปลดล็อกประตูนี้ซึ่งตอนนี้ผมกินครบแล้วไปฮะ อุ้ยเกมนี้วิ่งได้นะครับท่านผู้ชม วัด ไม่แน่ใจว่าเขาให้เราวิ่งหนีตัวอะไรหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรารีบวิ่งกันดีกว่า โอเคอุ้ยทำไม อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมว่ามันไม่น่าใช่ ร้านนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วเปล่าวะมันเป็นอะไรวะเนี่ย นี่เป็นชั้นใต้ดินนะฮะห้องทำงานอะไรสักอย่างมีโน้ตด้วย กินเบอร์เกอร์เพิ่มอีกห้าอันเพื่อปลดล็อกประตูโอเคได้ฮะเข้าใจ ประตูถูกล็อกอยู่นะฮะโอเคจำเป็นที่จะต้องกินเบอร์เกอร์เพิ่ม แต่คือซึ่งทำไม อยู่ดีๆเขาให้เราลงมาชั้นใต้ดินอย่างเงี้ย โอเคกินฮะ อุ้ย เดี๋ยว อันนี้คือคนทำเบอร์เกอร์เหรอครับ โอ้ย ถ้าสมมติผมเข้าไปทักทายกับเขาได้ปะเนี่ย อุ้ยโอเคคุยได้นะฮะอ่าในที่นี้เนี่ยมันมีโน้ตแปะไว้ตามที่ต่างๆฉันเนี่ยเอาไว้เรียบร้อยแล้วอ่าฮะ ผมรู้แล้วครับพี่ผมอ่านมาหมดแล้ว มันเป็นพวกเอ่อโน้ตบันทึกเอ่อวิธีการใช้งานเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อมันเป็นเครื่อง teleport นะฮะแล้วแล้วทำไมเราต้องใช้วะมันเป็น เครื่องแบบกำลังเหมือนตัวเราสามารถย้าย warp อะไรได้อย่างงี้นะเออ teleport อะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคเอาเป็นว่าปล่อยฉันอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งตอนนี้ฉันกำลังทำงานอยู่โอเคฮะพี่เขากำลังทำเบอร์เกอร์อยู่นะฮะ โอเคหวังว่าพี่เขาคงไม่สวบเราหรอกเนาะ เออพี่เขาดูน่ากลัวนะเนี่ยเอาจริง โอเคแล้วประเด็นคือเบอร์เกอร์มีอีกไหมเนี่ยแถวนี้ อ่าเบอร์เกอร์นะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนั้นมันจะไล่ฆ่าเราตอนไหนนะทุกคนเฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเครื่อง teleport ที่มันพูดถึงปะใช่ปะ เออเครื่องย้ายตัว เออแล้วแล้วประเด็นคือทำไมเราต้องใช้อะเครื่องย้ายเนี่ยโอเคฮะตรงนี้ประตูล็อกนะฮะ โอเค หน้าที่เราน่าจะไม่มีอะไรมากต้องกินเบอร์เกอร์ให้ครบ อุ้ยโอเคฮะตอนจริงตอนนี้เรากินใกล้ครบแล้วเนี่ย เออ อุ้ยโอเคโอเค <laughs> ผมระแวงไอ้ตัวนี้มันแบบ อยู่ดีๆมันสติแตกแล้วมันไล่ฆ่าเรา ไปฮะไปห้องนี้กันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ ทำไม สวัสดีครับพี่ ใครเข้าน้ำอยู่อะ เขาคงไม่ทำอะไรผมหรอกนะ อันนี้ปุ่มเมื่อกี้ผมไปกดปุ่มอะไรไม่ไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้มีโน้ตด้วยนะฮะ การที่คุณจะใช้เครื่อง teleport เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องกด เอ่อปุ่มสามปุ่มไอ้น่าจะเป็นปุ่มแดงที่ผมกดเมื่อกี้ป่ะเขาบอกว่าต้องกดหาสามปุ่มนะฮะเพื่อที่จะ correct ก็คือแบบทำให้มันใช้งานได้นั่นเองนะฮะแล้วซึ่งสถานที่แรกก็คือในห้องน้ำอันที่สองก็คือในท่อนะฮะโอเคเมื่อกี้เรากดแล้วอันนึงนะฮะแล้วประเด็นคือทำไมเราต้องใช้ไอ้ที่เครื่อง teleport ผมไม่เข้าใจ เออแต่คือประเด็นผมว่ามาเคลียร์เรื่องไอ้นี่ดีกว่ามันคือมันมานั่งทำอะไรในห้องน้ำวะเนี่ย เปิดอ่ะเฮ้ย เอาเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดว่ามันทำอะไรเราอะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่ ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นกับฉันเธอเนี่ยทรยศฉัน ฉันเนี่ยรักเธอมากหมดทั้งหัวใจของฉันเลย ฉันมีหัวใจนะเว้ยอะไรอ่ะไอ้นี่มันอกหักมาเหรอหรือว่าอะไร เอ่อเจ้าหญิงที่น่ารักของฉัน วัด ไอ้นี่มันร้องไห้น่าจะอกหักนะครับดูจากทรงแล้ว แล้วทำไมเธอถึงทิ้งฉันไปแบบนี้ล่ะ ฉันจะตายแล้วนะตอนนี้รู้ตัวหรือเปล่า อู้แต่ขอบคุณพระเจ้า เอ่อพระเจ้าเนี่ยได้ประทาน เอ่ออาหารสุดพิเศษให้กับฉัน แล้วประเด็นคือมันอยู่ที่ไหนล่ะตอนนี้ วัด งงๆนะเนี่ยอาหารสุดพิเศษ อย่าบอกนะมันจะกินเราไม่เอานะครับพี่ชาย เคยเป็นว่าผมไปแล้วนะครับผมผมไม่อยากยุ่งกับมันนะฮะ เขาบอกว่าเขาให้เราหาไอ้ปุ่มสีแดงๆนะทุกคน หาปุ่มสีแดงๆนี่ไงเจอแล้ว โอเคฮะตอนนี้ผมเจอไอ้ปุ่มสีแดงอันที่สองแล้วนะฮะ อันที่สามอยู่ไหนวะอย่าบอกนะอยู่ด้านหลังมัน วัด โอเคอันนี้มันไม่มีอะไร คุยเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันพุ่งไปงั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นวะ ตกใจหมด โอเคเดี๋ยวเรา มาเช็คในห้องน้ำอ๋อนี่ไง โอเคตอนนี้เราสามารถใช้เครื่อง teleport ได้แล้วนะฮะแล้วประเด็นคือทำไมต้องใช้ โอเคตอนนี้ผมกดครบสามปุ่มแล้วนะฮะ ว้าทำไมอยู่ดีนั่นมันพุ่งออกไป เฮ้ยฮัลโหลครับเจ๊เจ๊พอรู้หรือเปล่าว่าทำไมอยู่ดีไอ้นั่นมันพุ่งออกไป <laughs> ผมว่าผมว่าเจ๊คนนี้น่าจะปลอดภัยแล้วไอ้นั่นมันน่าจะอันตรายแล้ว อะไรวะเนี่ย วัดมันบ้ามากเลย ผมว่าผมโดนไอ้นั่นเซ็ตหย่อแน่เลยว่ะทุกคนดูจากทรงแล้วนะ อ๋อนี่ไงเครื่อง teleport อยู่นี่แล้วเราใช้ทำอะไรไปไหน อุ๊ย อันนี้มันเป็นตู้ซ่อนปะเนี่ยเดี๋ยวนะ วัด เหมือนเป็นตู้ใช้ซ่อนเลย โอเคครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ยมันจะมีตัวอะไรโผล่มาปะวะโอเคกินเบอร์เกอร์ อ๋อคือเรามาที่นี่เพื่อกินเบอร์เกอร์อีกห้าอันเนี่ยมันครบนะฮะ ประเด็นคือ โอเคเจอ B แล้วกด B ก่อน B โอเคกินเบอร์เกอร์อีก หวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาตรงนี้นะ โอ้ยน่ากลัว เอาจริง มันเป็นสถานที่แบบมันปิดอะทุกคนแล้วมันเป็นตรงมุมแคบอะ โอเคห้องนี้ไปไม่ได้ ผมว่าผมค่อยๆเดินดีกว่าวะ กลัวแบบไป ใจเอ๋ต้องแช่กับตัวอะไร โอเคฮะเจอเบอร์เกอร์ชิ้นที่สี่ โอเคตอนนี้ประตูได้ทำการปลดล็อกแล้ว โอเคตอนนี้ผมขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรร้องไห้เดี๋ยวนะ ผมไม่น่าคิดเองปะวะ อุ้ย ชา โคตรตึง มีโน้ตเขียนตรงนี้ด้วยอะไร อะไรวะเฮ้ยผมไม่กล้าไปอ่านใกล้ๆมัน <laughs> โน้ตนี้เขาเขียนว่า รางวัลของคุณนั้นอยู่หลังประตูแต่ก่อนอื่นคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกินเบอร์เกอร์ให้ครบสิบห้าชิ้นก่อน ซึ่งตอนนี้คุณจำเป็นที่จะต้องหาเบอร์เกอร์ชิ้นสุดท้ายฉันจะให้คำใบ้คุณนะ คุณเนี่ยจะต้องใช้ เครื่อง teleport อีกครั้งหนึ่ง แล้วประเด็นคือ ไอ้นี่มันมาทำอะไรตรงนี้วะ What เฮ้ยผมผมผมว่ามันไม่ตลกแหละ ไม่ใช่แหละ โอเคเดี๋ยวผมว่าก่อนอื่นต้องกลับไปที่เครื่อง teleport ก่อน ก่อนที่ตัวบ้านนั่นมันจะไล่ฆ่าเรา โอเคได้เวลาไปที่เครื่อง teleport หวังว่ามันจะไม่มานะโอเครีบไปรีบไป อุ้ยโอเค โอเคฮะอันนี้เบอร์เกอร์ชิ้นสุดท้ายเรียบร้อย อุ้ยโอเคเราจะได้ออกจากที่นี่แล้วใช่ไหม <laughs> โอ้ตอนนี้เนี่ยคุณได้ทำการกินเบอร์เกอร์ครบสิบห้าชิ้นแล้วยินดีด้วยตอนนี้เนี่ยคุณสามารถรับรางวัลของคุณได้แต่ก่อนอื่นคุณเนี่ยต้องกลับไปที่เครื่อง teleport ก่อน โอเคครับ เย้ผมจะได้ออกไปแล้วอุ้ย ตกใจประตูปิดเองเดี๋ยว <laughs> มันจะหลอกมาฆ่าปะเนี่ย อ่าโอเคผมกลับมาได้ กลับมาที่นี่แล้วนะทุกคนนะ ซึ่งก่อนอื่นผมเห็นมันมีตู้ แสดงเราสามารถซ่อนได้ผมว่า อันนี้ผมรู้เลยเกมมันให้ตู้มาเพื่อซ่อน โอเคครับเราต้องค่อยๆเดินนะครับท่านผู้ชม ผมว่ามันไม่น่าปลอดภัยว่ะ เดือกทรงแล้วแถวนี้ แถวนี้มันเถื่อน เฮ้ย ที่ไหน ตกใจประตู โจอี้เบอร์เกอร์ อุ้ยโอเคไหนรางวัลวะนี่เหรอรางวัล รางวัลคือเบอร์เกอร์ชิ้นเดียว โอเคตอนนี้เราสามารถกลับไปที่รถได้แล้วโอเคผมว่าจังหวะเนี้ยมันเล่นเราแล้วอ่ะ มีโน้ตตรงนี้ด้วยอ่ะรางวัลของคุณคือเบอร์เกอร์ทองคำอ๋อที่เรากินเมื่อกี้คือเบอร์เกอร์ทองคำ <laughs> เพื่อ เพื่อ อันนี้คือมาเอาเบอร์เกอร์ทองคำ อะไรแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณสามารถกลับบ้านได้แล้วหมดเวลาเล่นกับคุณแล้วห้าห้าห้าเออ หมดเวลาเล่นจริง ดูจากทรงแล้ว <laughs> แล้วมันก็จะจับเรามาทำเบอร์เกอร์ต่อผมเดาได้ ผมว่าไม่น่าใช่ละ ผมว่าทางกลับ ทางกลับมันเอาแน่ ซ่อนตู้ได้ไหมซ่อนไม่ได้ แล้วมันทำตู้มาทำไมวะ โอเคผมว่ารีบวิ่งกันดีกว่า รีบวิ่งกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านโอเคเฮ้ย what อุ้ย ทุกคนไฟดับ อยู่ดีๆก็ใช้เครื่อง teleport ไม่ได้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วโดนเกรียน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เออขอร้องละ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทุกคน วัด เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ กดกดกดเนี่ย กดไปได้ มีเสียงแอดคือกดผิดนะครับผมโอเค เฮ้ยทุกคนทำไมอยู่ดีไฟดับอ่ะ มันไม่ใช่แล้วนะครับพี่น้อง เฮ้ย วัด เฮ้ยอย่าอย่านะ เฮ้ยวิ่งเฮ้ยเขาบอกให้เราวิ่ง แล้วผมวิ่งสวน ผมวิ่งสวน เฮ้ย what what เฮ้ยโอ้โหมาเป็นตัวเลย เฮ้ยแล้วประเด็นคือเขาให้เราวิ่งไปไหนอะ วิ่งไปไหน อ๋อผมรู้แล้วก็คือเราต้องจุกมัน คือเราต้องวิ่งจุกมันเพื่อที่จะไปกด ไปกดเลขนะฮะ ไปกดไอ้รหัสเพื่อที่จะใช้ประตูวาร์ปโอเคผมรู้แล้ว โอเค เดี๋ยวรอมันมาตรงนี้ผมจะทำการ วิ่งสวน <laughs> ไปแล้ว อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้มาแบบนี้นี่กะทำหัวใจวาย โอเคมันตามหลังเรามาอยู่นะฮะตอนนี้อ้าวโอเค ตอนนี้เราสามารถใช้เครื่อง teleport ได้แล้ว ขอแค่เราวิ่งกลับไป เราก็จะรอดแล้วไปไปไปตรงนี้ผมจำได้ โอเค ตอนนี้ผมได้กลับมาแล้วนะครับ โอเควิเกือบตายเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเกือบตาย <laughs> อุ้ย อุ้ยมัน warp ตามว่ะนี่มัน warp ตาม <laughs> เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง ไปไปไป บอกว่ามันจะไม่มีอีกตัวหนึ่งนะ มีอีกตัวหนึ่งนี่ไม่ไม่ไม่ตลกนะ ไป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  อุ้ย สวัสดีครับพี่ กลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ย ฉันเหมือนจะทำกุญแจตกไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งในร้านอาหารอะ แย่แล้ว แย่แล้วไหนวะกุญแจเฮ้ย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เก็บมาเก็บมาเฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ตาย อ่าโอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างฮะกับ Jollibee นะครับ เป็นเกมสยองขวัญสั้นๆนะครับเออน่าจะมาแนว เออแบบว่าเหมือนเกมแนวโจ๊กๆอ่ะเออไม่ได้เน้นน่ากลัวแต่ทำไมผมรู้สึกผมกลัววะเอาจริง เฮ้ยผมกลัวนะเว้ยเอาจริง คือมันโผล่แต่ละทีคือแบบโผล่ตรงหน้าอะไรเงี้ยโอ้โห เอาโอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์ผมด้วยนะทุกคนเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะทุกคนตอนนี้ใกล้ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับผมฝากช่วยกดกันด้วยนะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะไว้เจอกันใหม่ เจอกันครับ